เมื่อก่อนตอนที่เริ่มขายเค้กแรกๆนะคะแม่ละเมียดอาจจะขายเค้กมะพร้าวแบบ original เท่านั้นก็คือตกแต่งแบบธรรมดาเลยค่ะจะปาดเค้กด้วยครีมสดหรือว่าวิปครีมแบบ dairy ที่ทำจากนมวัวแท้เท่านั้นแต่ด้วยความที่เค้กมะพร้าวแม่ละเมียดอะมันขายดีมากทุกคนจนลูกค้าเขาก็อยากจะได้เป็นเค้กวันเกิดที่ตกแต่งแบบสวยๆตกแต่งเป็นธีมบ้างบีบดอกไม้บ้างนะคะเมื่อก่อนแม่ละเมียดไม่เคยรับทำเลยเพราะเราอะรู้ว่าวิปครีมแบบ dairy เนี่ยเขาไม่อยู่ตัวทุกคนแล้วก็ละลายง่ายความชื้นสูงจะตกแต่งด้วยน้ำตาลฟองดองก็ไม่ได้เดี๋ยวน้ำตาลเราก็เยิ้มอีกก็เลยไม่รับทำเค้กวันเกิดแบบแฟนซีที่เป็นเค้กมะพร้าวเลยค่ะแต่ลูกค้าก็ยังมีมาสั่งเค้กวันเกิดที่เป็นเค้กมะพร้าวกันเข้ามาเรื่อยๆไม่หยุดเลยแม่ละเมียดก็เลยคิดว่าไม่ได้แล้วเราต้องทำอะไรสักอย่างแล้วก็เลยไปคิดค้นสูตรบัตเตอร์ครีมรสมะพร้าวขึ้นมาค่ะทีนี้ก็คือเอาให้ตอบโจทย์หมดทุกอย่างเลยเราต้องการครีมที่มีความอยู่ตัวดีทนความร้อนเค้กสามารถเดินทางได้แล้วไม่ละลายตั้งโชว์ในงานวันเกิดได้เค้กไม่ละลายสามารถแต่งเค้กมะพร้าวออกมาได้ทุกแบบสามารถวางตุ๊กตาปั้นน้ำตาลฟองดองได้โดยที่ไม่ทำให้น้ำตาลของเราเยิ้มแต่ในขณะเดียวกันครีมที่ได้จะต้องรสชาติอร่อยนุ่มเบาละลายในปากและไม่เลี่ยนด้วยซึ่งบัตเตอร์ครีมรสมะพร้าวของแม่ละแม่ตัวนี้ตอบโจทย์ทุกอย่างเลยค่ะคงคอนเซปต์เค้กแม่ละเมียดสวยอย่างเดียวไม่ได้ต้องอร่อยด้วยและเสียงตอบรับจากลูกค้าคือดีมากบัตเตอร์ครีมรสมะพร้าวตัวนี้นะคะแม่ละเมียดมีสอนอยู่ในคลาสเค้กมะพร้าวเค้กขายดีอันดับหนึ่งของแม่ละเมียดใครสนใจเรียนติดต่อมาทางไลน์แอดตรงนี้ได้เลยค่ะ